อเลเตอร์ทำไมมาทำไม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อ้าว
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything.
อย่า
I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up.
น่า
I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.
วงเล็บ ล็อกเป้าหมาย
You cannot save me.
พุ่งชน
ประเด็นตายไหมเนี่ย
นี่ ไม่ได้ ออกรองเท้าเกาะโดนล็อกขาประมาณสองชั่วโมงกว่า มาหลอด
อัลติพร้อมแล้ว ฝากดูแลป้อมด้วย รอก่อนกำลังไป
ระวังมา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 
I'm taking shots at the enemy.
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จะรู้ได้ไงผมเดินล็อบพุ่มมา
โดนทีแรกแล้วไม่วิ่งหนีด้วยนะ สู้ต่อด้วยนะ
ดูต่อครับ
เกมนี้เราจะออกเป็นเอ่อ
รวมตัว
ถ้าเกิดจะมาเลงกลางกันอย่างนี้ เล่นเมดไหม
เราจะออก
โอ้ โห เลงที่ยอด
ผมเห็น อะไรอ่ะ กูทำอะไร เปี้ยงเขาให้หนึ่งที
ไปไหนแล้ววะว่ายไม่ใช่ตัวนี้เดี๋ยวนะ
ลิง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 
ฝั่งนู้นมันเลเตอร์เหรอ วิมันจะป่า เล่นได้นะโดนต่อ อะไร
อเลเตอร์ทำไมมาทำไม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่ได้โอกาสทันที
เดินออกโดนลิงทุบหัว อ้าว
มาแล้ว
อุตส่าห์ช็อกช่วยแม่งขึ้นหัวเลย มันแรงจริงนะมันหลดเนี่ย
มันคงแค้นนะที่ไปเจอมันตอนต้นต้นต้นเกม
เป็นดาบแดงสามเล่มเนี่ย ปาดกายเนื้อแบบไส้แตก มันเขาปล่อยอลิสอยู่คนเดียวอย่างนั้นน่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เดี๋ยวนะอลิสไล่ลิง <laughs> มองผิดหรือเปล่าวะ
ปกติมันต้องเป็นลิงไล่ลิ้นไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะดิ เจาะร้อยหรือเปล่าครับจานเจาะร้อยห้อยคีครับ ห้อยเป็นพระเครื่องอ่ะ ออกมาทำไม
มันก็เจอหน้าใครวะคุยโดนด้วย ไปแถมแถมแถม
จ้า
น่าจะอยู่มาครึ่งหลอดนะ ตีตีตี
ให้มันตีเป็น damage ขาวด้วย
มาดิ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  เอาอ่ะเอาอ่ะ
ตีป้อมเป็น damage สีขาว
เอาละ เอาเดี๋ยว
อลิสใบมาหลอดช็อก ปัก ไปไหนจ๊ะ
ทำไมไม่คิวให้ใคร
เฮ้ยฝากล่างหน่อย
จะแม่งไปเลย
อ้าวอ้าวหาเรื่อง หาเรื่องเหรอ น้องเซฟอืมหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
แก่เลย เฮ้ยอาเลน
มาเดินมาตาเอ๋ตัวเองอ่ะ ตกกระจายหมดเลย อะไร อะไร
พามาทำไมนะฮะ
อะไร ไม่พามาก็ตายดิ ไม่ฟิกออกมาก็ตายดิ ไปแล้วตาเอ๋ตัวเอง เฮ้ย
เขาไม่ทำอะไรในการกระสามตัวเลย ติดกันขนาดนั้นเลย
เฮ้ย ออกมาตีคีปเร็ว
แน่แน่
เออนั่นแหละ ออกมาตีคีปก่อน โอ้ยน่ากลัวจังเลย
สู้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 มันแข็งพ่อ
ไอ้นี่มันดิ้นมือ
นี่ มวยเลือดแม่งเลย
ดิ้นมือ ไอ้นี่มันดิ้นมือ ดิ้นมือเราอะดิ้นมือ
Slayer has been defeated.
ตายว่ะ เฮียโดนป้อมสังหาร
วิวมาสักอันไหม
ไม่ออก
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่ออกด้วยโอ้โห งั้นก็แม่งดาบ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 จริงแม่งเลย
ล็อกเป้าหมาย พุ่งชน
เล่นตายไหม
นี่
ตัวนี้ลืมตัวนี้
เอื้อ
สุดยอด
ไม่จำอีกเหรอ
อะไรมันวะ
เข้าไปทำไม
อะไรมันวะ มีอะไร
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เขาเหมือนเพลเกมที่แล้วเลยนะ
งงเลย
งงงงมึนมึน
แบบไม่ ไหนก็จะตายกูตายแม่งเลยอย่างเงี้ย
ตบ
วิ่ง
ดึงเลยอลิสอยู่ดึงเลย
ขออยู่ไกล ไม่อยากยุ่ง
ดึง ดึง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  ตีป้อมเลย
อุ้ย ตกปลาฟรี
เมียตีปะ มันล้างอ่ะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few
บาทดอกสามพันเอง
ขอบใจ
ไปเลย
มึงว่าแก่แค่เหรอ
บาทดอกสามพันเอง อาบแดงเพิ่งมา
กูได้ยิน เฮ้ยอีกดาวเดียว
เป็น ฉัน เอ็ม วี พี
เฮ้ยโกงอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย ในเกมนี้ลินดิสทำเยอะกว่าผมอีกตอนนี้ ลินดิสอลิสเนี่ยเมดด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว